สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่หรือ Tarot Card คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์ หรือการอ่านไพ่ทาโร่ Tarot Card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท ทารอต เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีมีน Pisces ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ถึง 20 มีนาคม เป็นการทำนายประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2565 ไพ่ที่ได้ 1 ไม้เท้า 9 ถ้วย 6 ไม้เท้า เดธ ราชาถือดาบ 3 ดาบ 8 เหรียญ 4 ถ้วย 10 ดาบ เดอะสตาร์ นิสัย ตัวตน มีความขยัน ชอบทำอะไรมักจะกลับไปเริ่มต้นใหม่ ทำได้หรือทำไม่ได้ ถ้าไม่ชอบก็ละทิ้ง แต่ถ้าทำก็จะสำเร็จ แต่ก็ไม่ได้ไปถึงสุด ก็มักจะมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ ที่ทำให้รู้สึกว่าไปได้ไม่ดีเท่าที่ควร ส่วนใหญ่จะมองโลกในแง่ดี แล้วก็ไม่ชอบการหักหลัง การเรียน การศึกษา ส่วนใหญ่ปัญหาเกิดจากตนเอง ทำอะไร ทั้งการส่งงาน ทั้งการเรียน ก็มักจะทำเท่าที่ได้ ถ้าทำไม่ได้ ก็กลับไปเริ่มใหม่ หรือเปลี่ยนสาขาวิชาการเรียนใหม่ การบ้านก็ไม่ค่อยอยากจะทำ งานก็ไม่ค่อยอยากจะส่ง ถ้าทำส่วนใหญ่ก็มักจะจ้าง หรือไหว้วานให้คนอื่นทำให้ สาขา วิชา คณะ วิทยาศาสตร์สุขภาพ ด้านการสนับสนุนหรือช่วยเหลือ วิทยาศาสตร์ในห้องแลบทดลอง หรือการทดลอง การบริหารเกี่ยวกับการลงทุน การงาน อาชีพ เป็นงานที่ใช้ระยะเวลาสั้นๆ มีการวนกลับไปทำใหม่ซ้ำๆเดิมๆ ต้องมีความจริงจังจริงใจตั้งใจ เราก็มีใจรัก แต่ทำอะไรก็มักจะเกิดความเสียใจหรือเกิดข้อผิดพลาด เพราะไม่ได้ตามที่ต้องการหรือดังที่หวังไว้ มีเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายที่คอยจับผิด ประเภทงานประเภทอาชีพ ชนิดงานชนิดอาชีพ นักชันสูตร นักแลบในโรงพยาบาล นักทดลองในห้องแลบวิทยาศาสตร์ เภสัชกรในห้องแลบ หรือเภสัชกรปรุงยา นักเล่นหุ้น นักลงทุน การเงิน โชคลาภ เงิน รายได้ รายรับ เงินเดือน ได้รับตามความเหมาะสมของหน้าที่ การงาน มีให้ใช้จ่าย แต่ไม่ค่อยมีเหลือเก็บมีเท่าไหร่ มักจะนำไปลงทุนหรือเอาเงินไปหมุน เพื่อให้เกิดผลกำไรมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะไปช่วยเหลือผู้อื่น ไม่มีโชคจากการเสี่ยงใดๆทุกชนิด เงินที่ได้มาส่วนใหญ่มาจากการทำงาน สุขภาพ อุบัติเหตุ ไม่มีโรคประจำตัว สุขภาพแข็งแรงดี ระวังอาการเหนื่อย หรือว่าหอบ หรืออาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการเต้นของหัวใจ ที่ทำงานหนักมากเกินไป เราก็ให้ระวังอาจจะมีเพื่อน หรือคนรอบข้างที่เจ็บไข้ได้ป่วยอาการหนัก หรือมาขอความช่วยเหลือทางด้านสุขภาพ ไม่มีอุบัติเหตุ แต่ไม่ควรประมาท ความรัก ครอบครัว คนโสด ญาติหรือเพื่อนสนิทแนะนำมาให้ ดูอายุมากกว่า ดูแก่กว่า ดูโตกว่า ดูเป็นผู้ใหญ่กว่า ยิ้มยาก หน้าดุ พูดจาตรง หรือพูดจาขวานผ่าซาก เจ้าปัญหา คนที่ไม่โสด มักมึนตึงใส่กัน แสดงสีหน้าที่ไม่ค่อยพึงพอใจใส่กัน แล้วก็คิดแต่หาความสำเร็จในทางด้านการงานมากกว่าทางด้านความรัก ระวังการหย่าร้างหรือการเลิกลากัน